เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีนะครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลครับของเดอะนัทประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ใครไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ คอบอลแบบพวกเราทุกคนไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ใคร ที่อยากติดตามผลงานของนัดมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปนะครับ อย่าลืมครับเรามีนัดกันทุกวันในชมรมทางเข้าชมรมแอปเขียว ทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยนะครับ วันนี้จะแบบสั้นๆ ง่ายๆ กระชับแต่ได้ใจความเลยกันนะครับสำหรับ สาม ทีมที่น่าเลือกเชียร์ชอบเหมือนกันตามมาขัดใจกันสวนกันได้เลยนะครับ เกมคู่แรกครับหยิบยกเกมระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลสำหรับเกมคู่นี้วันนี้นัดขอใจวัดใจเจ้าถิ่นอย่างโอลิมปิกในมาร์เซย์แล้วกันนะครับเชื่อว่าวันนี้มีดีพอครับที่จะต้านลิเวอร์พูลไหวและไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับจริงอยู่ที่ย้อนกลับไปจาก head to head ในการเจอเจอกันมาเนี่ยมักเป็นลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่า แต่หากวัดกันด้วยเรื่องของผลงานในปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีขนาดนั้น ห้า เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลแม้จะไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่เป็นการเก็บผลเสมอไปถึง สี่ เกมและชนะได้เพียง หนึ่ง เกม จาก ห้า เกมหลังสุดเท่านั้น แล้ววันนี้เป็นเกมเยือนด้วย เพราะฉะนั้นภาพรวมแบบนี้ไม่ง่ายครับที่ลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับวันนี้ยืนเจ้าถิ่นอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ในถิ่นของตัวเองจะไม่แพ้อย่างแน่นอน คู่ที่สองครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนสำหรับคู่นี้ครับมองผู้มาเยือนอย่าง พี เอส วี ไอน์โฮเฟนได้เลยนะครับวันนี้ถ้าจะแพ้เต็มที่ หนึ่ง ประตูไม่มีทางแพ้ขาดถึง สอง ประตูอย่างแน่นอนนะครับจริงอยู่วันนี้หากวัดกันเรื่องของชื่อชั้นของทีมคุณภาพของลีกนะครับรวมไปถึงขุมกำลังเชิงลึก และยังบวกเกมในบ้านไปด้วยเนี่ยก็ความได้เปรียบในหลาย ๆ มิติอยู่ที่เจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแน่นอน แต่ผลงานของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองครับจาก สาม เกมหลังสุดทำให้เห็นว่าพวกเขาสะดุดแบบชัดเจนนะไม่ชนะใครเลยครับเสมอ สอง และแพ้หนึ่งนะครับแม้เกมวันนี้จะเป็นเกมในบ้านก็จริง แต่ไม่ง่ายครับที่จะชนะ พี เอส วี ขาดถึง สอง ประตูนะครับ พี เอส วี อยู่ในจุดที่ดีจริงๆนะครับหลังจากเดินหน้าเก็บชัยชนะมาถึง หก เกมติด แม้ชื่อชั้นจะดูเป็นรองเสียเปรียบในการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือน แต่ด้วยศักยภาพณปัจจุบันของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนไม่มีทางแพ้นิวคาสเซิลขาดถึง สอง ประตูอย่างแน่นอน มองทีมเยือนครับอย่าง พี เอส วี ไอน์โฮเฟนท้ายคู่ที่สาม
เป็นได้เลยครับ
ครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันดาเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของแอตแลนติกบิลเบานะครับสำหรับคู่นี้มองเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันดาได้เลย ในถิ่นของพวกเขาวันนี้ครับจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับในรายการนี้เนี่ยอาตาลันดาทำได้ดีมากนะครับวันนี้หากเก็บชัยชนะได้นะครับหรือเก็บ สาม แต้มได้ โอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะครับแล้ววันนี้เองยังได้เปรียบเพื่อนในบ้านด้วยนะครับผลงานณปัจจุบันก็ดูคงเส้นคงวา มีความสม่ำเสมอกว่านะครับทางด้านทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบาชัดเจนบิลเบาเอง ห้า เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับและที่สำคัญวันนี้รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยนะครับแนวต้านก็เอียงเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันดาเต็มๆวันนี้ปิดจ็อบเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนมองเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันดาได้เลยนะครับสามทีมประจำหน้าคลิป YouTube วันนี้ชอบเหมือนกันตามมาได้เลยและอย่าลืมครับมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปเรามีนัดกันทุกวันในชมรมนะครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ